วันนี้นะคะแต่ไปทำในสิ่งที่หลายๆคนกล้าๆกลัวๆนั่นคือแต่ไปซื้อโน้ตบุ๊กมือสองนะคะมาในราคา 10,000 กว่าบาท แต่สิ่งที่แต่ได้นะคะก็คือ CPU นะคะ Core i7 RAM 16 กิกแล้วก็ SSD นะคะหน่วยความจำ 512 กิกคำถามคือมันคุ้มจริงไหมหรือแค่เสียเงินฟรี วันนี้แต่จะพาทุกคนนะคะไปดูแบบหมดเปลือกเลยว่ามีข้อดีข้อเสียอะไร และอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งซื้อโน้ตบุ๊กใหม่จนกว่าจะดูคลิปวิดีโอนี้จบ
และนี่นะคะก็คือตัวกล่องนะคะแพ็กเกจนะคะโน้ตบุ๊กมือสองที่แต่สั่งซื้อมาแค่กล่องก็ดูมีความพรีเมียมดูมีความพิเศษแล้วนะคะ แม้ว่าสินค้าด้านในจะเป็นโน้ตบุ๊กมือสองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในมีอะไรที่แถมมาบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะก็คือมีเมาส์นะคะที่ไม่ได้เป็นเมาส์ไร้สายนะคะ เป็นเมาส์ที่เสียบเข้าไปในตัวโน้ตบุ๊กอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัว เสียบแบตเตอรี่นะคะโน้ตบุ๊กเป็น Type C และนี่ก็จะเป็นตัวรองเมาส์นะคะ ที่เราเอาไว้รองเมาส์รองโน้ตบุ๊กของเราเวลาที่เราวางบนโต๊ะนะคะปูก่อนแล้วก็สามารถที่จะใช้งานรองเมาส์รองโน้ตบุ๊กของเราได้ อีกอย่างที่ทางร้านนะคะแถมมาให้ก็จะเป็นกระเป๋า โน้ตบุ๊กสีเทาตัวนี้ เดี๋ยวแต่นะคะจะเอาออกมาจากถุงให้กับทุกคนได้ดูว่า สภาพของกระเป๋าเป็นยังไงก็เป็นกระเป๋าใหม่เลยนะคะ สีเทาดูสวยเลย ก็สามารถที่จะใส่โน้ตบุ๊กนะคะของแต่ได้นะคะ ตัวนี้ที่สั่งซื้อมา ด้านในกระเป๋านะคะก็จะมีตัวโน้ตบุ๊ก HP Zbook นะคะที่แต่สั่งซื้อมา เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวแต่วางโน้ตบุ๊กไว้ก่อนนี่นะคะ หน้าตาของกระเป๋าที่แถมมาอีกหนึ่งอย่าง ด้านในก็มีพื้นที่นะคะเอาไว้ใส่ตัวโน้ตบุ๊กของเราเป็นกระเป๋าเป้สวยเลย อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เก็บ ตัว กล่องก่อนกล่องก็ใหญ่เลย ถ้าเราดูที่กล่องค่ะก็ทางร้านใส่ใจมากๆเลยที่จะ ใส่ตัวแพ็กเกจที่เพิ่มมูลค่าให้สินค้า แม้ว่าสินค้านั้นจะเป็นสินค้ามือสองนะคะ เราเห็นความใส่ใจเลย และนี่นะคะก็เป็นตัวโน้ตบุ๊ก HP Zbook นะคะที่ แต่เลือกซื้อมานะคะในราคา 12,000 กว่าบาทนะคะ ลักษณะ ด้านโดยรวมนะคะที่แต่เห็นก็ มีตำหนิบ้างเล็กน้อย ก็คือจะเป็นในส่วนตรงนี้ ซึ่งทางร้านก็ได้แจ้งแล้วว่ามันก็จะมีตำหนินะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน อันนี้เป็นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวหน้าตาแต่ว่าเดี๋ยวแต่จะพาทุกคนไปดูแบบใกล้ๆว่าตัวสเปคหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตัว HP Zbook ที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้นะคะ มีดีไซน์ที่เรียบสวยมากๆ และตัวสเปคเองก็เป็นตัวสเปคที่มี CPU ที่เป็น Core i7 มี RAM 16 GB นะคะ ตัว SSD เนี่ย 512 GB ถ้าสเปคประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสินค้ามือหนึ่ง เครื่องมือหนึ่งก็จะอยู่ที่ราคา 60,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากๆ แต่ซื้อมาที่เป็นตัวเครื่องนะคะ เป็นมือสองก็ราคาอยู่ที่ 12,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าซื้อใหม่เนาะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทดลองใช้งานจริงๆว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงไปชมกันค่ะ
แต่จะมาทดลองนะคะใช้งานตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ให้กับทุกคนได้ดูเริ่มที่เปิดเครื่องกันเลย เรามาดูกันว่าจะใช้ระยะเวลานะคะกี่วินาทีจนกว่าเครื่องจะเปิดขึ้นมาใช้งานได้ จากการที่แต่นะคะได้จับเวลาดูคร่าวๆนะคะก็คือจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 วินาที ถือว่าเร็วมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้งานทั่วไปนะคะ ก็คือการใช้ Word นะคะในการทำงานไม่ว่าเราจะเป็นนักศึกษานักเรียนหรืออะไร บางทีเราจะต้องนะคะทำเอกสารทำรายงาน การใช้งาน Word นะคะก็ ใช้งานได้ปกติราบรื่นนะคะ Excel อันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเลยที่เราจะใช้การเวลาที่ทำงานนะคะ ก็ การใช้งานโดยทั่วไปนะคะ พื้นฐานลื่นไหลปกติเลย ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint เองก็คือเปิดปุ๊บเครื่องทำงานเร็วมากๆ อาจจะด้วยส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ในเครื่องนี้ยังไม่ได้มีเอกสารอะไรมากมาย เรามาฟังเสียงลำโพงของเครื่องกันนะคะ ลำโพงเครื่องนี้จะมีอยู่2ข้างนะคะ
It slow and breathe. You don't know the world a thing. Let the past just
จะเห็นว่านะคะเสียงลำโพงดีมากๆ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่แต่ชอบมากๆเลย เสียงโคตรดีเลย ในโน้ตบุ๊กนะคะ มีตัว ลำโพงสองข้างเลย ส่วนจุดสัมผัสนะคะที่เราใช้ในการเลื่อนเมาส์ต่างๆ ก็ใช้งานได้อย่างราบรื่นปกติ ตัวแป้นพิมพ์เองก็ทุกปุ่มนะคะ ยังสมบูรณ์ สามารถที่จะพิมพ์งานได้แบบราบรื่นเลยค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจตัวโน้ตบุ๊กนะคะ Zbook เครื่องนี้เหมือนกับแต่สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เดี๋ยวแต่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ จะได้ไปดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมที่ทางร้านนะคะได้เขียนเอาไว้ ซึ่งเราก็จะได้อ่านแล้วก็พิจารณาดูว่าจะเป็นตัวเครื่องที่เราสนใจหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้นะคะในเว็บไซต์นะคะก็จะมี ตัวโน้ตบุ๊กอื่นๆเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะมีราคาที่ต่ำกว่าตัวเครื่องที่แต่ซื้อทุกคนก็สามารถเลือกซื้อหรือเลือกดูตัวที่ตัวเองสนใจได้เลย
หลังจากที่แต่นะคะได้ทดลองใช้งานตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ข้อดีข้อแรกเลยก็คือ ราคาถูกกว่าซื้อใหม่แบบเยอะมากๆ 2 ด้วยราคาประมาณนี้นะคะ ได้สเปคที่สูงกว่าที่คิดไม่ว่าจะเป็นตัว RAM ตัว CPU ตัว SSD ส่วนการใช้งานทั่วไปนะคะ ก็คือพวก Word Excel ตัว PowerPoint ตัว Photoshop ที่แต่ทดลองใช้งาน หรือการท่องโลกออนไลน์ฟังเพลงดู YouTube ก็ใช้งานได้อย่างราบรื่น ในส่วนของแบตเตอรี่ที่แต่ทดลองใช้นะคะ ก็คือชาร์จแบบเต็มๆเลยนะคะ แบบ 100% ก็สามารถใช้ได้ถึง 2-3 ชั่วโมงเลย ส่วนเสียงพัดลมนะคะของเครื่องระบายความร้อนนะคะ ก็เสียงเบา ซึ่งโดยภาพรวมนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนทำงานที่มีงบจำกัดก็ถือว่าคุ้มมากๆ ส่วนข้อเสียนะคะต้องยอมรับเลยนะคะ เนื่องจากเป็นโน้ตบุ๊กนะคะมือสองที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ตัวรับประกันนะคะ สินค้าก็จะสั้นก็ร้านที่แต่ซื้อมาก็จะรับประกันแค่ 3 เดือน และสภาพโน้ตบุ๊กเลยนะคะ ก็คือเราก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันจะไม่ได้แบบ 100% แบบเนี้ยบเหมือนเครื่องใหม่ ก็อาจจะมีรอยบินรอยขีดข่วนบ้างนะคะ จากการใช้งาน แต่ถ้าเราสามารถที่จะยอมรับได้นะคะ กับตรงนี้การซื้อโน้ตบุ๊กนะคะ มือสองก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะคะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการซื้อความสบายใจหรือว่ามีความกังวลใจต่างๆ ถ้าเรามีงบประมาณนะคะ การซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการซื้อความสบายใจอีกอย่างหนึ่ง แล้วเพื่อนๆนะคะ เคยมีประสบการณ์ซื้อโน้ตบุ๊กนะคะ มือสอง กันหรือเปล่า ถ้าใครเคยมีประสบการณ์สามารถที่จะมาเล่ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้
สำหรับร้าน COMDEE2YOU นะคะ เป็นร้านที่แต่ได้รับการแนะนำมาจากรุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันเขาแนะนำมาและแต่ก็ได้ไปเลือกซื้อนะคะ ตัวโน้ตบุ๊กมือสองที่หน้าร้านเลยก็คือไปดูที่ทางร้านแล้วก็ทางพี่ๆนะคะ ก็ได้แนะนำเอาเครื่องโน้ตบุ๊กนะคะที่แต่ได้ตั้งงบประมาณไว้มาให้แต่ได้เลือกดู ก็มีหลายๆเครื่องเลย แล้วก็ทางพี่ๆนะคะ ทางร้านก็แนะนำดีให้การบริการดี เราสามารถที่จะเข้าไปปรึกษาเข้าไปขอคำแนะนำหรือว่าไปดูโน้ตบุ๊กนะคะที่เราสนใจได้เลย หรือยังไม่สะดวกที่จะไปดูที่หน้าร้านนะคะ เราก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆไปในตามช่องทางออนไลน์ไม่ว่า Facebook Line เว็บไซต์ได้เลย